สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานมากินพาเที่ยวครับ มาเด้อพี่น้อง ถึงเวลาเตรียมกับข้าวมาพร้อมกันเลยเนาะ
อืม ยก
ที่นี่
ยกด้วยกินมาเลย
นี่ที่นี่ บ่าวเหนือจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลยเพราะว่าภาษากลางเลยนะสงสารทุกพี่เขาเนาะก็มานั่งดูแต่บ่าวเหนือกินข้าวแล้วก็ล้ำล้ำ
อืม ยกไปกินพร้อมกัน
ต้องยกมากินพร้อมกันเลย ใจบ่าวเหนือคือมานั่งซุ้มกันเต็มเนี่ยเนาะ <laughs> มาครับ เหมือนเคยครับบ่าวเหนือก็ก็ต้องเอาให้ดูกับข้าวไส้อั่วผลทอดแต่ยังเหมาะหน่อยสาวอีสานเนาะ น้องพี่ผูไทยกินได้เป็นอาทิตย์พุ่นละโอ้สาวอีสานรอแล้วพอแล้ว
ไส้อั่วบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะซื้อ
ซื้อ ถ้าจะทำก็จะทำยากอยู่เนาะมันมีไส้
บ่มีอันหยังก็ขมิ้นขม่นก็บ่มีจักอย่าง
เออ ขมิ้นมันมีขมิ้นมันมีเครื่องสาวอีสานรอแล้วแล้วนี่สาวอีสานผัดไงเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวไฟเขียวสาวอีสานรอไหมสาวอีสานบ่บ่เคยกินข้าวเหนียวนะกลัวอ้วนหน่อยนะที่กินเนี่ย
เริ่มห้อง
เนี่ยก็นั่นก็แน่นท้องมันก็ยังกิน
เอาสิมาให้กินมาสั่นคือโรคนี้นี่นี่เป็นจังไดแท้
นี่ เฮ้ยเครียดคลิปไหนเมื่อวานกว่าวันซืนนะถอนหัวงอกมีแต่ผมดำ
อืมผมงอกกันสามเส้นนี้แหละผมดำจะเป็นสิบคนละ
อือหือหอมอืม
หลายๆเลย
สูตรนี้อร่อยอยู่นะครับ
อืม
มันแม่นมากเลยเนาะ
อืม
บ่าวเหนือยังรู้คนอีสานจะพอได้กินดีบ่เปิดกินทั้งมัมทั้งไส้กรอกมันแม่นบ่
อืมไม่ได้กินจะไปกินที่ไหน
อ๋อนี่ถ้าคนอีสานคนใต้ที่บ่เคยได้กินก็จะรู้ว่ารสชาติเป็นไงมันอร่อยมันเหมือนเหมือนแหนมเหมือนอ่ะ
รอให้มีเครื่องครบก่อนเนาะ
อืม
รอให้มีเครื่องครบก่อนจะสิพาเฮ็ด
อืมอืมแม่นอยู่อืมกลมกล่อมมาเลยน้ำมันเทียมสามไม่เสียนี่แหละถ้าต้มน้ำปลาร้า
ขนมเส้นมันเหลือเสียดายขนมเส้น
ถ้าต้มน้ำปลาร้ากับแบบเนี้ยก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์ละ น้ำปู น้ำพี่น้ำปู โอ้พี่บนเม่นมา ทางเมืองแปะ กับไหนก็น้ำปูนกะน้ำปูนกับน้ำปางก็
อืมอยู่ใส่แน่ดอก
เปิ้นมาใส่เปิ้นบ่เคยใส่จะไคร้ครับลองลองใส่นั่นเนาะ
อืม
หอม
เชียงรายเชียงรายก็ใส่หมดดิ
นู่นแล้วบ้านบ้านบ้านเหนือใส่ เนาะ
ฮะ
เมื่อเหมือนกันนึง ภาคอีสาน ไหนก็ โรงงานเบาเหนือแต่ก่อนโรงงานปั๊ม แกงน้องไม้ใส่ผักขะแยงบ้านเราไทยบอก
บ่ค่อย
งานหลัง แม่นบ่เอา แกอยู่ นครพนมอุดร หนองคาย ให้ออกจากภาคขะแยงรู้จักอยู่เนี่ย ในบ้านสาวอีสานไม่ใช่
เดี๋ยวแต่คนมักเนาะ
อืม บางครั้งหมู่บ้านด้วยกันกินเหมือนกันตรงนี้ บ้านเราเหนือ คุ้มหลังวัดเนาะ
อืม
แกงแกงเนื้อแกงจิ้นนะแกงอ้อมจิ้น
อืม
อย่างเหรอ
ใช่ใช่
อืมใส่บักแควน
มาทางหน้าพี่บ่ใส่
ลงคุ้มบ้านผมเอ๊ะมาใส่ แล้วหมู่บ้านด้วยกันเนี่ย เนาะ
สูตรไผสูตรมันเนาะ
อืมสวยมั้ง นี่เบาเหนือสารก็เผยแพร่สูตรแม่เบาเหนือ อารังก็เผยแพร่สูตรแม่สาวสารอาหารสารเนาะ
อืม
อืม ครับ กินข้าวเหนียวนี่ สารช่วยแล้ว
อืม เมื่อกินมื้อนี้มื้อกินสองเท่า
แก้ว แก้เมื่อย เมียบ่เหนือได้ทุกวันเลย
ได้ใช้มือสี่มือก็
แค่เหลือแค่ล้ม ไม่บอก
อืม เอาเต็มที่
อืม
อืมเลือกกัน อีกคนเลย
อื้อหือ
อ่ะ
พี่เพชร
อุ้ย ตัดลายโพด
ให้กินตำส้มมาได้เหมือนทำมาสดมันดุ้มดำดุ้มดำอยู่ไหม กินตำ
อืม
ที่ไหนที่หมู่บ้านบอลฮือนะเมื่อก่อนนะ สอนกันนั้นก็ลงก็เล่งนะพี่อยู่จำเนี่ย ตรงนี้แซ่บ โอ้แซ่บแซ่บสาวๆนี่หมูเปรี้ยวไม่อย่างไรพอดีเลย
เปรี้ยวแซ่บ
อืม อร่อย นี่พี่ ผมต้องไม่เชื่อเนาะ ถ้ามันบอกไปขโมยของรู้นี่เนาะ
ไหน
เดี๋ยวมาได้กินตอนเย็นนี้ดิ
จะได้มานั่งอยู่นี่อยู่แล้ว เอาเชิญไปฮ่องกงไปเลย ถ้าพริกเขาหายหรือแอปเปิลหายเขาหู้เลยว่าเขาอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าคนบ้านเขาไม่รับของกัน
เกาหลีนี่อย่าไปลักของเขาเลย
อืม
แล้วเขาบอกชอบคนขี้ขโมยมา
อืม
หนึ่งก็ข้าวนี่น่ะ ที่ไปลงเกาหลีไปปล้น ตำรวจคนไทยเขาน่ะไม่บอก
อืม
ติดคุกแสดงก็
สองปีกว่า
สองปีมันใช่ รัฐบาลเกาหลีเขาว่าเขาจนไม่ใช่ เขาไม่กินเขาเลยไปปล้นมาแล้ว
ที่คนบ้านเจ้าของปล้นหาว่า
อืม
คนบ้านเขาน่ะถึงขีดสุดๆแล้วถ้าไปถึงขีดสุดก็สิบ่ไปปล้นแบบสั้นเลยว่าซั่น
อืมไหม
จับเข้าไปก็อยากตุนเขาว่าซั่น ที่ปล้นคนไทยติดคุกสองปีครึ่งแค่ถ้าคนไทยไปปล้นเกาหลีติดคุกเยียบตลอดชีวิตพุ่นล่ะ
อืม รถไทยไปซื้อสูชุดนี้มาอร่อยเลย
อืม แซ่บกว่าน้ำบ้านเขาเฮ็ดขายพุ่นนี่น่ะสุด
อืม
เพิ่นไปซื้อมาจะใส่บุ
อร่อยกว่าบ้านเขาทำมือมันอ่ะ
อืม มันเป็นร้านเชียงรายบ่แซ่บบัดนี้เด้อนี่
แหนมก็อร่อย ไม่ข้างเห็น
เพิ่นเพิ่นใส่ผงชูรสหลายเนาะ
อืม
ถ้าเขาใส่ผงชูรสหลายก็แซ่บ
เนาะ
ถ้าเขาใส่ผงชูรสหลายคือเพิ่นก็แซ่บคือเก่าละ
ไม่เห็นดูใช่ไหล
เขาเฮ็ดขายต้องใส่ผงชูรส
ไม่ไหล ไม่กี่บาทนี่
สองถุงเก้าพัน
สองถุงเก้าพัน
สองร้อยเจ็ดสิบ
ก็ถุง
สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบ
ที่สองถุงนี่
เออ
คือ นี่ถุงเดียว
โธ่
อืม ที่ถึงคำบางใหญ่เลย
นึกว่าถุงนึงได้หลายได้สองถุง หยุดหลาย
อุตส่าห์กัดคำใหญ่ๆ
สองถุง
ถ้ามันแพงก็ค่อยคัดคำนี้ทีน้อยหน่อยนะ
อืม กัดกำเนี่ยกัดเอากัดเอานะ
ที่ ที่อันนี้ใส่ปากหมดเลยเนาะ
เออ
ทำข้าวเหนียวเลยนะ
อืม
ที่แห้ง
ไม่อิ่มมันอ่ะที่หาเข้าเหรอ
อืม บ่เคยกินมันอยู่หมด
มาเท่ไร
อืมอ๋อมา
บู๊เอาหลายทำทางกินในคลิปในเดียว
เดี๋ยว
ปิดคลิปแล้วมาลักกินไหม
อืม ต้องน้ำตาลโรยๆ
ไอ้กับซีเมืองก่อน
ตอนเรียนสมัยเรียนอยู่มัธยม แม่ซื้อให้กินตอนเช้าอะเนาะ เดี๋ยวไปจำเดี๋ยว
สองบาท
สามเงินสมัยก่อนสาม สามจำได้อยู่สาม เพราะว่าสมัยแต่ก่อนก๋วยเตี๋ยวถ้วยห้าถ้วยห้าบาทอะ
อืม
สมัยบ้านหนูเรียนมัธยมน่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนี่เคยกินถ้วยสามบาทก็มีอยู่ โอ้นี่มี ไม่อยากนะ
ไม่อย่าง ก็มีคือกัน
ผมก็
ทันอยู่ทันอยู่ได้สองบาทอ่ะ
บ้านสาวจานทุกทุกโอ้บ้านเหนือกินบ้าน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเต็มเนาะเส้นลูกชิ้นเต็มถ้วยอยู่
สิบบาทอ่ะ
สิบบาท นึกว่าน้ำติดเลยเนาะ น้ำติดถนนดำมันเนาะ
อืม อืมมันลูกไก่
อืม บ้านนอกเออบ้านนอกกัน
โอ้ย
อร่อยดี
เก่งจัง
เออ ครับ ไส้อั่ว
อย่างห้อยเล่นใช่แล้ว
จ้ะ
โอ้ เดี๋ยวจะมาจืด
เอาน้ำตาลนะบอก
ๆอืม
ดูเข้าอยู่ หวานบอก นะ
แน่ เล่นตู
ไอ้ที่ เกี่ยวเข้าอยู่ อ๋อ
พอดีนะ
อืม
ปลาพวกตัวแซ่บเนาะ
เจ้ากินข้าวเหนียวเนี่ย ได้กินนี่ด้วยอ่ะ
เนี่ย ภาษาเกาหลีไปคำ
โอ้ อย่างเราชื่อ อย่างนี้จำได้มั้งเนี่ย
อืม
โอ้ ยัง ตา
อืม อันนี้อะไรยังไม่ทันได้เหมือนจุอะไรจะเขียนกับมือ
โอ้เนาะ
อืม
โอ้คือที่ตันคิดบอก
อืม
ภาษาเกาหลีวันนี้วันละคำ นุ่น เนาะ ภาษาเกาหลีเรียกว่านุ่น แปลว่าตาเนาะโอ้ยเป็นครูที่อย่างได้เนาะ
อืม
บอกสับสน
นุ่นแปลว่าตา
นุ่นแปลว่าตา นุ่น เต้าหุ่นซ่าหุ่นเซียวบอก
อยู่บนวัดใครอยู่เชียงรายเนาะ
เนาะ เพื่อนบ้านเนาะ นี่เหรอ
ใครอยู่เชียงราย
ครับคือความแซ่บเลย มันเอาเนื้อปู
อืม โอ้กันละ เอาเฮงไว้ออกรบ เอาเฮงไว้ออกรบจะกินอะไร ไม่ใช่กันรบเกาหลีเหนือเนี่ยรบเกาหลีใต้ เวลานี่ออกรบเสมอ
โอเคบ้าน
เฒ่าแก่ผีบ้า มื้อนี้สั่งงานเบิดมื้อปรับปรุงโรงงานเบิดมื้อ มาสิเลิกงาน มื้ออื่นมื้อต้องกินเนื้อย่างเนาะ <laughs> จักเป็นหยัง
ผมก็ต้องเครียด
อืม
ได้คลิปบีเนาะ
ฮะ
ได้คลิปบีละ ก่อนวันวันอังคารกับวันพุธเนาะ
จักมื้อใด
มือมือไหนบุ
เราบอกไว้นะจักมื้อใดเราสิพากิน
ไปกินในร้านเปิดเพลงเราเลยอยากให้ไป
แต่ว่าลูกน้องไม่ได้ถ่ายคลิป
เราก็มากล้องครับเดี๋ยวผมถ่ายดูก็แกผมก็ยังผีบ้า ผมถ่ายถ่ายดู
พี่พี่เอากล้องมาพี่เองเหรอเฒ่าแก่โอ้ ถ้าเป็นเฒ่าแก่มื้อเพิ่นไม่อยากให้ถ่ายเลยเนาะเพิ่นอยากอายอยู่นี่เลยถ่ายได้จังเฒ่าแก่ผู้หญิงจังเฒ่าแก่ผู้ชายเลย มากล้อง
ครับเออ
ที่เห็นสมัยเด็กน้อยนั่นเนี่ยเนาะ
อืม
มันผัดใส่ซอสแดงพร้อมแล้วผัดเหมือนไหมบ่
อืมบ่
ผัดใส่ซอสแดงพร้อม
บ่
ผัดหมี่สีชมพูน่ะ
เข้าแข็งเนาะ สามวันสี่วันแล้ว
หนึ่งหลายมือพุด
อืม ดีละ ครับ ไม่กินนี่
อืม
ข้าวข้าววันข้าวเหนียวกินนี่ กูอ้วน
กลัวอ้วนเลยจะมากินผัดหมี่อย่างนี้ โอ้
ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่ทุกคนนะครับไม่สาวสารช่วยหัว
เมาเหล้าสิ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่เขาติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานนะครับคนเข้ามาดูใหม่ก็ช่วยกด subscribe บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยเนาะ
อืม
มีกำลังใจเนาะบ่าวเหนือสาวอีสานพูดยังไม่ค่อยสุภาพ
พูดผิดพลาดจังไหน
หรือ พูดผิดพลาดพูดค่อยเพราะ ก็ขอสุหมอกสุมาขอโทษขออภัย พี่ทุกคนด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันจ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บาย
ครับบ๊ายบาย